มีมะเร็งชนิดไหนบ้างคะคุณหมอที่สามารถตรวจผ่านการเจาะเลือดได้
โอเค เรามี สิบ มะเร็งด้วยกันนะคะ ไม่ว่าจะเป็นมะเร็งปอด
อือฮึ
มะเร็งเต้านม มะเร็งตับ
อืม
มะเร็งตับอ่อน มะเร็งลำไส้ใหญ่
อือฮึ
มะเร็งกระเพาะอาหาร มะเร็งหลอดอาหาร
อือฮึ
มะเร็งศีรษะและลำคอ
อืม
มะเร็งเยื่อบุโพรงมดลูก แล้วก็มะเร็งรังไข่ ตัวที่พบค่อนข้างบ่อยเลยทีเดียวสมมุติว่าเรามีความเสี่ยง
อืม
เราตรวจครั้งเดียว เราเจาะเลือดครั้งเดียว
อือฮึ
ดึงเลือดครั้งเดียว เรารอผล เวลาผลออกมาปุ๊บ มันจะบอกเลยว่า เอ้ย คุณมี ดี เอ็น เอ ของตัวไหนที่มันดูผิดปกติ อืม
อ่าซึ่งหมายความว่าเราดึงเลือดครั้งเดียว
ค่ะ
แล้วเรารู้ได้สิบชนิดเลยอืม
ถูกต้องแค่เริ่มมีเซลล์ผิดปกติอ่ะ
อืม
มันก็สามารถตรวจได้แล้ว มันทำให้เราอ่ะเอาไปตรวจต่อได้ แล้วเอาไปรักษาต่อได้ค่อนข้างเร็ว
ค่ะ
ปรับไลฟ์สไตล์ ใช้ยาหรือรักษาต่างๆได้ค่อนข้างเร็วกว่าที่เราเจอใน stage ท้ายๆแล้ว
อืม
แล้วการรักษาหรืออัตราการรอดชีวิตอ่ะ มันก็น้อยลงตามมาเวลาที่เราเจอช้า
อืม